ของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า มิได้มีจุดประสงค์ทางการเมืองแอบแฝงนั้น ตลอดระยะเวลาสองเดือนที่มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินนั้นกลับมีเหตุการณ์จับกุมหรือข่มขู่ดำเนินคดีข้อหาละเมิดพรกฉุกเฉินกับนิสิตนักศึกษา นักเคลื่อนไหวทางสังคม และแม้กระทั่งประชาชนทั่วไปที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเกิดขึ้นหลายครั้ง โดยแต่ละครั้งเจ้าหน้าที่มักจะกล่าวหาว่านิสิตนักศึกษาและประชาชนเหล่านั้นกระทำการอันขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือสร้างความวุ่นวายในสังคมมิได้กล่าวถึงการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคเลย แสดงให้เห็นแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าที่ผ่านมารัฐบาลมิได้ใช้พรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมโรคแต่ใช้เพื่อควบคุมประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล การขยายระยะเวลาการใช้พรกฉุกเฉินจึงเป็นการฉวยโอกาสปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน โดยใช้สถานการณ์การแพร่ระบาดเป็นข้ออ้างเพียงเท่านั้น การขยายระยะเวลาพรกฉุกเฉินยังสร้างความยากลำบากให้แก่ประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ใช้แรงงานที่ต้องขาดแคลนรายได้ เนื่องจากถูกเลิกจ้างหรือไม่สามารถทำงานได้อย่างปกติ อีกทั้งมาตรการกำจัด อีกทั้งมาตรการการจำกัดการออกจากเคหสถานในยามวิกาลหรือเคอร์ฟิวยังส่งผลให้ประชาชนและพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ที่ทำงานช่วงกลางคืนต้องประสบความยากลำบากในการเดินทาง หรือกระทั่งไม่สามารถทำงานได้เลย นอกจากนี้รัฐบาลยังไม่ให้ความสำคัญกับการเยียวยาความเดือดร้อนของประชาชน ดังจะเห็นได้ว่ามาตรการเยียวยาของรัฐที่ดำเนินแล้วนั้นเต็มไปด้วยความล่าช้าและความไร้ประสิทธิภาพ เป็นผลให้ประชาชนจำนวนมากต้องตกหล่นไปจากมาตรการของรัฐ โดยเฉพาะแรงงานนอกระบบและแรงงานในภาคเกษตรกรรม การขยายอายุพรกฉุกเฉินเพียงเพื่อให้รัฐบาลได้รักษาอำนาจของพวกตนไว้นั้น จึงถือเป็นการซ้ำเติมประชาชนอย่างเลือดเย็น และยังเป็นการดูถูกประชาชนอย่างถึงที่สุด ในขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคระบาดได้ทุเลาความรุนแรงลงไปมากแล้ว ดังจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย น้อยกว่าประเทศอื่นมาก แต่จำนวนผู้เสียชีวิตจากความอดอยาก และสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำกลับเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ พวกเรานักเรียนนิสิตนักศึกษาและผู้ใช้แรงงาน จึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดใช้เชื้อโรคเป็นข้ออ้างในการเหยียบย่ำประชาชน และขอเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยกเลิกการใช้พรกฉุกเฉิน และนำกฎหมายที่สามารถใช้ควบคุมโรค แต่ไม่สาแต่ไม่สามารถใช้จำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน เช่น พระราชบัญญัติโรคระบาดร้ายแรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาใช้แทน สอง เยียวยาประชาชนทุกคนอย่างถ้วนหน้า โดยผู้ใช้แรงงานทุกภาคส่วน เช่น แรงงานนอกระบบประกันสังคม แรงงานที่จ้างตัวเอง แรงงานในภาคเกษตรกรรมต้องได้รับสิทธิอย่างเท่าเทียม เพื่อเพื่อให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงความช่วยเหลือจากรัฐอย่างทั่วถึง เท่าเท่าเทียมและทันท่วงที พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่ามกลางสถานการณ์อันอันยากลำบากเช่นนี้ รัฐบาลจะยึดถือผลประโยชน์ของประชาชน มากกว่าการรักษาอำนาจของตนเอง ทั้งนี้เพราะประเทศไทยย่อมเป็นของประชาชนไทยทุกคน เอ่อ จากกลุ่มพัฒนาแรงงานสัมพันธ์ตะวันออก กลุ่มสหภาพแรงงานย่านรังสิตและใกล้เคียง สถาบันแรงงานเศรษฐกิจและเศรษฐกิจที่เป็นธรรม สหพันธ์แรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอการตัดเย็บเสื้อผ้าและเครื่องหนังแห่งประเทศไทย สหภาพสหภาพแรงงานอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างและสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ยื่นกับใครอ่ะ ไงพี่น้องสื่อมวลชนที่ร่วมกันทำข่าวนะครับ เดี๋ยวครับ มีครับมี ยื่นกับใครอ่ะ อะไรนะ
ยื่นยื่นต่อต่อไป
เดี๋ยวเราจะไปยื่นหนังสือกับทางเอ่อตัวแทนของคพรที่ทางฝั่งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนนะครับผม โชว์หนังสือโชว์หนังสือก่อน
ยังยังเดี๋ยวเขาจะ ร้องเรียน อ่าแต่เขามาขออ่าน อ่า ยื่นเอกสารโชว์หน่อยครับ โชว์ไว้นะครับ
รถมาพอดีลง
ไม่พี่ตอบ เอ้ยมันพี่ตอบ
ครับนำท่านผู้ชมมาที่ประตูสี่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ไปละ
สหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยร่วมกับสหภาพแรงงานหลายองค์กรยื่นหนังสือต่อรัฐบาลพร้อมอ่านร่วมกันอ่านจดหมายเปิดผนึกนะครับขอให้รัฐบาลยกเลิก การประกาศ และขยายอายุการใช้พรก ฉุกเฉินนะครับ รวมถึงเรียกร้องให้มีการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบ จากโควิด สิบเก้า ระบาดกันแบบทั่วหน้านะครับหลังจากอ่านแถลงการและจดหมายเปิดผนึกแล้วทางสนทนะครับสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาและกลุ่มสหภาพแรงงานหลายองค์กรก็ได้ ข้ามฟากถนนมายื่นหนังสือบริเวณศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลนะครับ ภายในสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือว่า กพรนะครับที่อยู่ตรงข้ามทำเนียบรัฐบาลฝั่งวัด เบญจมบพิตรนะครับ
อยู่ในคันมานาน
สำหรับสหภาพแรงงานเบื้องต้นนะครับที่ ร่วม ลงนามในแถลงการและหนังสือที่จะยื่นต่อผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องก็มีหลากหลายกลุ่มนะครับอย่างเช่นกลุ่มพัฒนาแรงงานสัมพันธ์ตะวันออก นะครับสหภาพแรงงานย่านรังสิตและใกล้เคียงสถาบันแรงงานเศรษฐกิจที่เป็นธรรมสหพันธ์แรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอการตัดเย็บเสื้อผ้าและเครื่องหนังแห่งประเทศไทย สหภาพแรงงานอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างนะครับแล้วก็สนทสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย เหตุผลสำคัญสำหรับ กลุ่ม สหภาพแรงงานแล้วก็นักศึกษาครั้งนี้นะครับที่ให้ รัฐบาลยกเลิกพรกฉุกเฉิน เพราะมองว่าเป็นการอ้างสถานการณ์โรคระบาดเพื่อ ประกาศใช้พรกฉุกเฉินในการควบคุมประชาชนที่เห็นต่างจากรัฐบาลนะครับมากกว่าใช้ในการ ควบคุมการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับนอกจากนี้ ยังกล่าวถึง การ ทับถมหรือว่าซ้ำเติมปัญหาสภาพชีวิตความเป็นอยู่และการทำมาหากินของประชาชนจากมาตรการต่างๆนะครับทางสนทและสหภาพแรงงานได้เสนอให้มีการใช้กฎหมายปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายควบ โรคระบาดหรือกฎหมายควบคุมโรคติดต่อแทนการใช้พรกฉุกเฉินนะครับ
พี่ๆจะได้เอกสารอันนี้กันครบแล้วใช่ไหมครับ
ขอขอพี่ใบได้ไหมจ๊ะพี่ยังไม่ได้ขอบคุณครับ
คนจะได้เห็นภาพ ยืนแทนนิดนึงนะ
ได้
แต่
แต่ว่าขอแซงเลย
ให้ดูว่าเราให้ความร่วมมือ
อ่ายื่นแบบนี้แอนไหนแอน
อ่าแล้วให้ยื่น
โอเคนะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ยื่นยื่นยื่นแบบ ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อน นิ่งไว้ก่อนนะครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับแล้วให้ไปรับไปรับเรื่องได้ยัง
ยังไงก็ขอฝากทาง
ได้ครับได้
เป็นเร่งด่วนจริงๆเพราะว่าตอนนี้เราเจอปัญหากับเรื่องพรกฉุกเฉินของรัฐบาล
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวในที่ประชุมสบควัน
ตอนนี้ก็งานก็หยุดนะคะไม่สามารถที่จะทำงานได้ยังว่าแรงงานอิสระซึ่งเราไม่มีเบอร์แล้วก็ไม่มีอะไรเลย
ได้ครับได้ครับได้ครับรีบพรุ่งนี้เลยครับครับ
ตัวแทนหนึ่งคนครับ
ครับก็เดี๋ยวรอไปไปรับเดี๋ยวรอผ่านสภาแล้วผมมีการที่งานประชุมรอบ
เชิญครับ
ครับเมื่อสักครู่คุณสัมภาษณ์นิล
กลุ่มหนึ่งนะข้าราชการครูลูกจ้างข้าราชการครูลูกจ้างครู
ที่ปรึกษา
เชิญเชิญข้างในไปรับเรื่อง
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็รับหนังสือจากตัวแทนนักศึกษาและตัวแทนสหภาพแรงงาน
นั่งกันตาม
ครับไม่
ก็ได้นะคะ
แค่ตัวแทนก็ได้แค่ตัวแทนครับแค่ตัวแทน
ตามนี้เลยว่า หลังจากนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่จะต้องยื่นหนังสืออ่าเป็นเรื่อง เอกสารนะครับตามปกติในการยื่นเรื่องราวร้องทุกข์นะครับซึ่งทาง Voice ที วี ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามการไลฟ์สดนะครับโอกาสนี้ขอยุติการ ไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนติดตามการไลฟ์สดได้ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ